เพื่อนๆคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูลูกไม้ใหม่กันค่ะ ลูกไม้ใหม่ที่ผ่าทำจำนวนแล้ว เราไปดูกันค่ะ ลูกไม้ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อตะกี้นี้ เป็นลูกไม้ที่เราได้มาจากน้องที่มาขายต้นไม้ที่ตลาดปลาสวยงาม น้องบอกว่าผ่าทำจำนวนแล้ว แต่ยังไม่ได้จดชื่อ เราก็ยังไม่เคยเห็นน้องตอนใหญ่ อยากจะรู้ว่าจะสวยขนาดไหนตอนเต็มฟอร์ม ต้องรอลุ้นกันอีกสักสองสามเดือนละค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สะสมกันได้นะคะ ลูกไม้แปลกๆ อย่าลืมหามาปลูกกันนะคะ บอนสีสวยๆ